และคำถามที่สองพี่น้องถามว่าละหมาดซุบฮีลืมอ่านกูนูตเสียละหมาดไม้ทองละหมาดไม่ไม้ นี่นะฮัมดุลิลละห์พี่น้อง คำถามนี้มันก็มีผลประโยชน์พี่น้อง บางคนว่าอีไม่ปักถามบ่ก็ได้จานตอบเองนะผมก็ตอบเป็นพี่น้อง ถามและดีแล้วพี่น้องนะเพราะมีหลายๆท่านที่ยังไม่รู้ เนาะ พี่น้องถามว่าละหมาดซุบฮีนี้ลืมอ่านกูนูต เสียละหมาดไม้ทองละหมาดไม่ไม้นี้ไอ้นี่ไม่เสียละหมาดที่อย่างใดพี่น้อง เพราะละหมาดกูนูตนี้เพราะว่าดุอากูนูตนี่พี่น้อง เขาเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งจากสุนันอับบะอานนะถ้าว่าไม่อ่านดุอากูนูตจะเจตนาทิ้ง หรือลืมก็ตามแต่เนาะนึกขึ้นได้ก่อนให้สลามนี้กะสุนัตให้เราทำการสุญูดซะฮวี สุนัตตรงนั้น ให้เราสุญูดซะฮวีพี่น้อง กี่ครั้งล่ะสองครั้งนะซุบฮานะมัลลายานามุวะลายัสฮูนะมหาบริสุทธิ์หญิง ผู้ที่ มัลลายานามูผู้ที่ไม่มีการหลับการนอนและไม่มีการเพ้อเรอและละเลยหลงลืมก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เนาะ เพราะฉะนั้นสุนัตให้เราสุญูดซะฮวี นะ แต่ถ้าไม่สุญูดซะฮวีล่ะพี่น้อง ก็ได้ละหมาดซอแต่ละหมาดของเรามันกะเวงนะมันกะเวงมันกะวงไปฮิตหนึ่งลาวเพราะฉะนั้นสุนัตให้ยาบาชดเชยโดยการ สุญูดซะฮวี เนาะ นั่นคือข้อที่สองเนาะสั้นๆวัลลอฮุอาลัม